สวัสดีครับ น้องเคมี่
สวัสดีค่ะป๋า แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เคมี่มีเรื่องเล่าเรื่องผีในโรงเรียนมาเล่าให้ฟังในรายการค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ย้อนไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในซันนี่ทาวน์ค่ะ ที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานประกวดนาฏกรรมโลก หรือว่าที่เราคุ้นเคยกันก็คือประกวดละครฟ้อนรำค่ะ ทีนี้เนี่ยมีคนที่ชื่อเกษรา เขาเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของโรงเรียนเพื่อไปร่วมการแข่งขัน แต่ดันมีข่าวลือออกมาเยอะมากว่าที่เกษราได้รับการคัดเลือกเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นหลานของผอ.ค่ะ ก่อนงานจะเริ่มได้สักประมาณ1สัปดาห์ นางรำในชมรมเนี่ยเขาก็จะมีค่ายเก็บตัวฝึกซ้อมที่โรงเรียนกันนะคะ แล้วเกษราเธอรำได้ไม่ดีเลย จนอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยเขาหงุดหงิด แล้วก็ต่อว่าเกษราเหมือนบ่นๆประมาณว่า เนี่ยน่ะหรอคนที่ผอ.เลือก ทำไมไม่ได้เรื่องเลย ความกดดันความเครียดของเกษราก็เพิ่มมากขึ้น หลังจากฝึกซ้อมเสร็จแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอน พอตกดึกช่วงสักประมาณ 3-4 ทุ่มอะค่ะ มีรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่ากิติ เป็นมือระนาดเอกที่หน้าตาดีคนหนึ่งของวงดนตรีไทยเลย แล้วเกษราก็ปลื้มรุ่นพี่คนนี้อยู่ด้วย พี่เขาก็เข้ามาเรียกเกษราบอกว่าอ่ะให้ไปเจอที่ดาดฟ้าของโรงเรียนนะ เกษราก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยค่ะ คิดว่าเรียกไปให้กำลังใจอะไรหรือเปล่า บวกกับชอบรุ่นพี่คนนี้อยู่แล้วด้วยก็เลยยอมไป สุดท้ายแล้วเนี่ยมันดันกลายเป็นแผนของพวกรุ่นพี่ในชมรม ที่ไม่ชอบหน้าเกษรากัน ซึ่งสาเหตุที่ไม่ชอบเนี่ยเพราะว่าเกษรามีเส้นสายจนได้รับการคัดเลือกให้ไปเป็นตัวแทนโรงเรียนนั่นแหละค่ะ รุ่นพี่ก็เข้ามาล้อมเกษราทั้งกดดันใช้คำพูดสารพัดเลย เหตุการณ์ชุลมุนก็เกิดขึ้น เกษราเริ่มถอยหนีพวกรุ่นพี่จนไม่ทันระวังค่ะ ก็พลาดท่าพลัดตกจากดาดฟ้า แล้วลงมากระแทกกับกันศาสตร์ที่ชั้น2ของห้องนาฏศิลป์ เกษราเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับเสียชีวิตนะคะ พวกรุ่นพี่เนี่ยเขาก็ตกใจมาก รีบวิ่งตามลงมาดู คิดว่าเกษราเนี่ยเสียชีวิตแล้ว เลยปรึกษากันจนได้ความเห็นตรงกันว่าให้เอาร่างของเกษราเนี่ยไปไว้ที่ล็อกเกอร์ของห้องห้องหนึ่ง แล้วก็ให้ปิดตายเอาไว้ แล้วพวกเขาก็ทำเป็นเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หลังจากนั้นค่ะ เวลาผ่านมา1อาทิตย์ก่อนวันแข่งเนี่ย นักดนตรีได้เข้ามาย้ายของ แต่ว่าดันมีกลิ่นเหม็นเน่าแบบ กลิ่นเหมือนหนูตายอะค่ะ แต่ว่ามันแรงมากๆเลยมาจากในห้อง ก็เลยเข้าไปค้นดู ค้นไปค้นมาเนี่ย กลิ่นมันออกมาจากล็อกเกอร์ชัดมาก แล้วพอเปิดออกมาเจอศพของเกษราอยู่ในตู้เนี่ย สภาพศพของเขาก็ กำลังขึ้นอืดเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในโรงเรียนนี้เลยค่ะ สุดท้ายตำรวจมารู้ทีหลังว่า คนร้ายก็คือพวกรุ่นพี่ในชมรมนั่นแหละค่ะ พวกเขาก็โดนตำรวจจับไป พอจบเหตุการณ์นี้ได้เนี่ยนักเรียนบางคนที่เขามีซ้อมกลางดึกกัน เขาก็เริ่มเห็นวิญญาณของเกษราเดินไปเดินมา แล้วก็วนเวียนหลอกหลอนคนในตึกเรียน จนกลายมาเป็นเรื่องเล่าสุดสยอง โรงเรียนเฮี้ยนนี่แหละค่ะ ก็เรื่องเล่าที่จะเล่าก็มีเท่านี้ค่ะ เคมี่ขอทิ้งท้ายอะไรอย่างหนึ่งนะคะ โรงเรียนนี้ยังเคยมีพิธีกรรมอัญเชิญวิญญาณ ที่เกิดขึ้นในชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับ เรื่องนี้จะเป็นยังไง ต้องรอติดตามนะคะ
ขอบคุณน้องเคมี่ที่มาร่วมรายการนะครับ เรื่องหน้าจะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามรายการ The Shock นะครับ ก่อนจะจบรายการวันนี้ มีข่าวดีสำหรับเกมเมอร์และแฟนๆ The Shock The Shock ร่วมกับเกม Chibi Planet เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ร่วมทำภารกิจล่าท้าผีในมินิเกม โรงเรียนเฮี้ยนกับดีเจ The Shock ก็มีผมป่าออส มีพี่เก่ง มีพี่ตั้ม แล้วก็มีวีซ่า เพื่อพิชิต quest และก็รับของรางวัลพิเศษจาก The Shock กันนะครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายที่ Chibi Planet และ The Shock เตรียมไว้ให้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe YouTube และ Facebook ของ The Shock กับ Chibi Planet กันด้วยนะครับ